สวัสดีครับพี่น้องครับ <coughs> สวัสดีพี่น้องนะครับมื้อนี้วันที่ 27 ครับ 27 พฤศจิกายนทำการแสดงอยู่เขตอำเภอโนนสังครับ มาฮอดสถานที่เป็นที่เรียบร้อยครับ จันต้าเฮ็ดหยังจันต้า
กำลังขนสะอยู่ครับ
<laughs> คนสะ
ว่าท่านเป็นกวางครับ
ว่าบ่ทันได้กอง
ว่าท่านได้กวาง
บ่ทันได้กองอันนี้คนสะ
ได้สดเปิด
YouTube ครับ YouTube
มากันหลายๆครับผม
อัปเดตความเคลื่อนไหวครับจากด้านหลังเวทีครับพี่น้อง ด้านหลังเวที สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์จักรินกำลังตั้งหันพระครับ อ้าว
สวัสดีครับ
โอ้
จังซี่เนาะ
จังยางเซ่เนาะอ่ำพ่นเนี่ยเนาะวันนี้ครัวได้อะไรกินอ้าวครัวเรียบร้อยแล้วเท่นี่
เรียบร้อยแล้วครับ
มื้อนี้แล้วแต่เว้น
แล้วแต่เว้นแล้วกินได้เว้นแล้ว
เบิดตะเวนพร้อม
เบิดแต่เว้นพร้อมปาดปาดต้มไก่ต้มไก่ครับต้มไก่มื้อนี้อาหารแซ่บอันนี้หนึ่งเขาไปเพื่อมื้ออื่นเช้าบ่
จ้า
อันนี้มีน้ำมันเครื่องปั่น
เจ็บไปแล้วพ่อ
อันนี้ของอีพ่อมันได้แล้ว
พ่อเจ็บไปแล้ว
สายฝั่ง
อันนี้อาจารย์ไซครับอาจารย์ไซ
นี่
แต่พอดีหูหนึ่งหูเร็วหูเดียว
ได้อะไรกิน
ของหวาน
เม็ดท่านตะวันของว่างบรรยากาศทางด้านหลังเวทีพี่น้อง บนเวทีก็เรียบร้อยแล้วครับ เหลือซักข้านขึ้น เหลือระบบไฟครับ เหลือระบบไฟ นี่สถานที่กว้างขวางครับมื้อนี้ครับ อยู่เขตอำเภอโนนสังครับ ตลาดคลองถม ข้างเทศบาลอำเภอโนนสัง ติดบ่ไฟหลังเวทีมื้อนี้ อันนี้สโตบนี่มันคือ แสดงว่าบ่ได้แพ็คใส่ตอนนั้นเล่นธรรมดาอันบ่นี่ เวลาเปิด ย่ำพับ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 มันจังค่อยออกเด้ พอย่ำเปิดย้อมสีมันบ่ออกไหมบ่เข้าใจ โอ้ยายมันออกเป็นช่วงไหมมัน บ่งามตัว สั่งลังครับ หลังออดิโอ บรรยากาศทางด้านหลังเวทีครับพี่น้อง ครับนี่อันนี้แผนก รถชุดครับ รถชุด ทุกแผนกกำลังเตรียมความพร้อม แล้วเราบอกอาจารย์เขา
ไอ้ บ่ทันเลี้ยวครับ
ครับบ่แล้วก็บ่เป็นหยังหรอก
ครับเดี๋ยว เกณฑ์หัวหน้าไปเกี่ยวสายครับ
กางเต้นครับเต้นไผเต้นมัน ด้านหลังเวทีครับ นั่งร้านระบบพับเก็บ เป็นประมาณนี้แหละครับ มาขับรถบ่
เฮ็ดสุยังครับ
สำบายกับแม่นสลักใช่นี่แหล้ว
ครับ
ทีมงานครับ ระบบเสียง นี่คือ ความพร้อมครับ เวทีนะครับกำลังเก็บรายละเอียดกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ